เฮ้ย
ที่นี่บูรพาไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัย
มึงมองบ้างไหมเนี่ยถอยออกมาเนี่ย
ถอยรถอะมึงก็ควรดูรถกันดิ
ถอยที่แหละกงอาม่ากูจะเห็นมันถอยมาขนาดนี้
คนทำไมไม่ทิดวะ
เพราะเรามีกล้องวงจรปิดพร้อมบันทึกภาพ 24 ชั่วโมง
นั่นกูบอกแล้วมึงอะแหละ
เออ เออ ขอโทษครับ
แต่ถ้าสถานการณ์มันฉุกเฉินกว่าเดิมล่ะ เรามีตู้ SOS ดูแลคุณ 24 ชั่วโมง
พี่คะช่วยด้วยค่ะ หนูโดนใครก็ไม่รู้ตามค่ะ พี่ช่วยหนูด้วย พี่ช่วยหนูด้วยนะ
ชิบหายแล้ว ไม่มีเสียงด้วยวะ ไงวะ ครับพี่ ครับ
ทำอะไร
ครับ ไม่ได้ทำครับพี่
เดินมา
จะไปเข้าห้องน้ำครับ
มาคุยก่อนมาคุยก่อน
ที่นี่บูรพาปลอดภัยอุ่นใจทุกย่างก้าว